สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆ วิธีสร้างแพทเทิร์นผ้าถุงสำเร็จ เอวปีนป้ายเปิดนะคะ แต่ด้านในเราจะผ่า ทำไมต้องผ่า ผ้ามีจำนวนน้อยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องการหาผ้าอื่นมาแต่ง มาต่อแต่งเพื่อที่จะให้ได้เท่ากับจำนวนที่เราจะป้ายเท่ากับสัดส่วนของเรานะ ลูกค้าไม่ต้องการตรงนั้น คือต้องการผ้าของเขาเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ การทำผ้าถุงสำเร็จตัวนี้ เราจะป้ายด้านในเสริม ป้ายเข้าไปเสร็จ เราจะผ่าเสริมเพื่อที่จะได้เดินสะดวกนะคะ ตัวนี้จะไม่ติดซิปนะคะ แต่มีตะเข็บข้าง เพราะว่าเราสร้างแพทเทิร์นเราจะมีตะเข็บข้าง เราจะตัดต่อเพื่อที่จะเก็บ ในส่วนของชายกระโปรงเพื่อที่จะตีปลายสอบให้ทรงกระโปรงผ้าถุงสำเร็จเนี่ยสวยนะคะ ตรงนี้เราจะผ่า ด้านในจะผ่าแต่จะไม่ติดซิป ผ่าแบบนี้เพื่อต้องการเวลาเราอ้วนหรือผอม ต้องการที่จะเลื่อนตะขอ นะคะ ถ้าติดซิปตรงนี้ติดได้ไหม ติดได้แต่ว่ามันจะนูน แล้วมองเห็นในฝั่งนี้ แต่เวลาเราเลื่อนตะขอ เราจะต้อง รูดซิปลงมา ตรงนี้ ถ้าเราไม่ติดซิปมันจะดีกว่า ทีนี้เราจะเย็บล็อกช่วงกลางตัวนะคะ จากช่วงนี้ เพื่อที่ไม่ให้ผ้าถุงป้ายเปิด จะได้ไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องของผ้าถุงโป๊นะ แต่สันทบของผ้าถุงสำเร็จนะคะ จะเป็นทบเข้าไปแบบนี้นะคะ ผ่าด้านล่างเสริมเราจะได้เดินสะดวกนะคะ ตัวนี้จะทำเป็นเอวปีนให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งเอวปีนตัวนี้ก็ทำไปแล้วเนาะ ทำไปแล้ว 2-3 ตัว ทีนี้จะทำแพทเทิร์นส่งให้ลูกค้า ถ้าเราไม่ต้องการเอวปีน เราก็ทำขอบธรรมดาปกติทั่วไป แต่การหลบขอบเอวปีนหรือว่าทำขอบเราจะต้องสันทบผ้าตรงนี้เข้ามาก่อนนะคะ ค่อยกลับสาบในส่วนของเอว มาดูวิธีสร้างนะคะ มาดูวิธีสร้าง สร้างกระโปรงพื้นฐานขึ้นมาก่อนเลยนะคะ การสร้างกระโปรงนะคะ ในส่วนของชิ้น กระโปรงตัวนี้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็จะทำเท่ากัน จะบอกเพื่อนๆในภาพรวมนะคะทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากัน การทำเกล็ดของกระโปรงนะคะ ว่าเราจะทำ2เกล็ด นะคะหรือเกล็ดเดียวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสัดส่วนของเรา รูปร่างลักษณะของเราก็คือบางคนเอวหนาสะโพกเล็ก เราไม่จำเป็นต้องทำ2เกล็ดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำ2เกล็ดเวลาเราทำผ้าถุงสำเร็จเราจะต้องมีการย้ายเกล็ดของฝั่งซ้ายที่เรามีการทบแบบนี้นะคะ เราจะต้องมีการย้ายเกล็ด ดูวิธีการย้ายเกล็ดนะคะสำหรับคนที่เอวหนาได้เกล็ดเดียวนะคะ เพื่อนๆดูการสร้างผ้าถุงสำเร็จที่ EP 354 นะคะ การย้ายเกล็ดนะ แต่เนี่ย ของแพทเทิร์นตัวนี้ ลูกค้าเอวจะทำทั้งหมดก็คือ2เกล็ด ข้างหน้านะคะ2เกล็ดข้างหน้าก็คือ ข้างขวา2ข้างซ้าย2ก็คือ4เกล็ดด้านหน้าเนาะตัวนี้ก็จะสร้างแบบวิธีปกติแต่จะทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันนะคะมาเริ่มเลยค่ะ มาเริ่มคือในสัดส่วนของสัดส่วนที่เราจะบวกนะคะเพื่อนค่ะถ้าเพื่อนๆกลัวฟิต หรืออะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับเราตอนที่เราวัดตัวเพื่อนๆบวกหน้าท้องไป1นิ้วนะคะเราวัดรอบหน้าท้องได้มาเท่าไหร่เพื่อนๆบวกไป1นิ้วสะโพกเราก็บวก1นิ้วก่อนแล้วเราค่อยหารแต่ตัวนี้ก้อยไม่ได้บวกนะคะก็จะเอาเท่าที่ก้อยวัดมาเลยเพราะว่าก้อยวัดตัวเองก็จะรู้ว่า เราวัดเรากะประมาณได้เท่าไหร่นะคะก็จะใช้รอบสะโพกคือไม่บวกคือหารเลยได้เท่าไหร่เราจดไปเลยสะโพกหาร4ได้เท่าไหร่จดเอาไว้หน้าท้องหาร4ได้เท่าไหร่จดเอาไว้เอวหาร4ได้ตัวเลขเท่าไหร่จดเอาไว้เราจะสร้าง แพทเทิร์นชิ้นเดียว ชิ้นหลังขึ้นมาก่อนเราจะไปลอกใส่ชิ้นหน้านะคะเอามาเลยค่ะมาเริ่มเลยตัวนี้จะทำเอวปีนให้ลูกค้าอยู่ที่1นิ้วนะคะวัดลงมาจากริมกระดาษขอบขวามือเราสำหรับทำเอวปีนนะคะสำหรับทำเอวปีนนะคะวัดลงมา1นิ้วนะคะวัดลงมา1นิ้วทีนี้เราจะตีกรอบกระโปรง การตีกรอบกระโปรงนะคะก็คือ นำสะโพก บวกหลวมแล้วหาร4เราจะสร้างแผ่นเดียวนำสะโพกบวกหลวมแล้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากกระดาษหน้าตัวเราก็คือสันทบกระดาษวัดออกไปเลยค่ะ ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยนะคะ ได้เท่าไหร่วัดออกไป เท่ากับรอบสะโพกที่เราบวกรวมหาร4ได้เราจะตีกรอบ กระโปรงนะคะตีเส้น ขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะ เรากำหนดความยาวกระโปรงเท่าไหร่วัดจากเส้นใต้ขอบเส้นนี้คือเส้นเอวนะส่วนที่ก้อยเหลือเอาไว้1นิ้วก็คือจะทำเอวปีนนะคะจะทำเอวปีนแค่1นิ้วพอนะคะ วัดจากเส้นเอวเราลงมาเท่ากับ ความยาวที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆวัดความยาวกระโปรงเท่าไหร่ก็ กำหนดขึ้นมานะคะตัวนี้ก็ใช้ประมาณนี้นะเพื่อนๆจะได้มองเห็นนะคะจะได้มองเห็นทีนี้วัดจากเส้นเอวลงมานะคะ8นิ้ว นะคะวัดจากเส้นเอวลงมา8นิ้ว8นิ้วหาร2ก็คือ4นิ้วขีดเส้น นะคะเดี๋ยวก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเส้นเอววัดลงมา8นิ้วขีดเส้นเราจะได้เส้นสะโพกใหญ่นะคะ8นิ้วหาร2ได้4นิ้วขีดเส้นเราจะได้เส้นสะโพกเล็กหรือเส้นสะโพกบนนะคะต่อมาทีนี้เราจะมาคำนวณในส่วนของเอวเราจะโค้งเอวนะคะวัดจากอันนี้พื้นฐานเบสิกทั่วไปวัดจากเส้น ข้างสะโพกที่เรา นะคะตีเส้นขึ้นมาวัดเข้ามา2เซนครึ่งนะคะ2เซนครึ่ง 2 เซนครึ่งก็ได้หรือ2 เซนก็ได้แล้วแต่เรานะคะติ๊ก ติ๊กแล้วโค้งเลยค่ะ นะคะติ๊กเสร็จโค้ง เส้นหน้าท้องหาร4บวกหลวมมาแล้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปนะคะเส้นหน้าท้องนะ บวกหลวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปค่ะ ติ๊กเราจะได้แลเห็นเส้นหน้าท้องว่าอยู่ตรงนี้นะคะ โค้งนะคะจากจุดเอวผ่านเส้นหน้าท้องนะคะนี่เลย แบบนี้นะนี่ค่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราจะมาหาจำนวนของเอวเราจะมาคำนวณของเอวนะคะ เอวหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษนะวัดจากสันทบกระดาษหน้าตัวเราออกไปเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้นะคะ เท่ากับเอวที่เราหาร4ได้ติ๊กเอาไว้เข้มๆนะคะจากจุดนี้วัดออกไปเท่ากับเอวของเรานะคะหาร4ได้เท่าไหร่ติ๊กเอาไว้จากจุดที่เราโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจากจุดเอวที่เราหาร4คือจุดนี้ เราวัดเลยว่ากี่เซนเราวัดเลยว่ากี่เซนว่าเขาเหลือกี่เซนเราจะได้ไป หาเกล็ด ทีนี้เราจะไปคำนวณเกล็ดนะคะนี่เลย ตัวนี้ได้ทั้งหมด5เซน นะคะ ได้5เซนครึ่งของก้อยได้5เซนครึ่งของเพื่อนๆได้เท่าไหร่5เซนครึ่งหรือ6เซนประมาณนี้ก็จะบอกนะ5เซนครึ่งหรือ6เซนหรือ4เซน4เซน3เซนอันนี้ได้หมดนะคะทำได้2เกล็ด ทำได้2เกล็ด แต่ถ้าไม่ถึง3เซนหรือ4เซนแล้วได้ที่1เซนเราทำเกล็ดเดียวนะคะเราทำเกล็ดเดียวแต่นี่จะทำ2เกล็ดเพราะว่า จากจุดนี้มาได้ประมาณ5เซน5เซนครึ่งเนี่ยเราสามารถทำ2เกล็ดได้นะคะทีนี้ เราก็จะมาคำนวณในส่วนของเกล็ด จากจุดที่เราโค้งเอวหาเส้นสันทบกระดาษวัดเลยว่ากี่เซนแล้วหาร3เราจะหาช่องของเกล็ดแรก นะคะเราจะหาช่องของเกล็ดแรกนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่แล้วหาร3นะคะ ได้21เซนหาร3ก็คือได้7เซนติ๊กนี่ค่ะ7นี่ค่ะ หาร3นะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้หาร3ติ๊กได้7เซน เกล็ดแรก นะคะเกล็ดแรก ตีลงไป นะคะตีลงไปเกล็ดที่2นะคะเกล็ดที่2นี่ค่ะตีตรง นะคะตีตรง แบบนี้ ตรงจุดของเกล็ดแรกนะคะ วัดมา ตรงนี้เกล็ดของเราเหลือ5เซนครึ่งถูกต้องไหมเราจะเฉลี่ยให้เท่าๆกัน5เซนครึ่งเนี่ยหาร2ได้เท่าไหร่ นะคะ5เซนครึ่งหาร2ก็จะอยู่ที่2เซนนิดๆ 2.2 ขีดนิดๆแล้วก็แบ่งเลยถึงไหนตรงจุดของเส้นเอวตรงจุดนี้นะคะเกล็ดแรกที่สันทบกระดาษให้แบบใช้ครึ่งนะคะใช้ครึ่งนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ2เซนนิดๆนี่ค่ะ ตีลงไปหา เส้นสะโพกเล็กแบบนี้นะคะแบบนี้นี่ค่ะ งงไหมเอ่ย พอเกล็ดที่2นะคะเพื่อนขาดูเกล็ดที่2นะ เกล็ดที่2ตรงนี้ บางครั้งนะคะเราจะแบ่งครึ่งเท่ากันก็ได้ในส่วนของเกล็ดเนี่ย2เซนครึ่งเอาตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง หรือเราจะปัดมาด้านนี้หมดเลยก็ได้ นะคะตามที่ก้อยทำนะเราจะปัดมาฝั่งนี้หมดเลยก็ได้ก็คือ2เซนครึ่ง2เซนนิดๆเนี่ยปัดมาด้านนี้หมดเลยก็ได้นี่ค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งตรงนี้ตีเป็นเกล็ดนะคะ ลักษณะนี้ อันนี้ได้หมดแหละไม่ผิดหรอกนะคะแล้วก็ตีเกล็ดแบบนี้ลงไปนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นเกล็ดตรงเส้นตรงนี่ไหมคือจุดหาร3นะ คือจุดนี้คือจุดหาร3นะคะเส้นตรงตรงเนี้ย จากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร3ก็จะได้จุดนี้ตีเส้นแล้วก็ได้จุดนี้แล้วตีเส้นตรงแต่ทีนี้เกล็ดในส่วนของด้านข้างสะโพกอ่ะเราจะไม่ใช้ตรงนี้เราจะเถิบมาในส่วนของเกล็ดด้านในอ่ะเข้ามานะคะแล้วก็วัดเท่ากับจำนวนเกล็ดที่เราหาร2ได้นะตรงเนี้ย5เซนครึ่งเนี่ย แบ่งให้เท่าๆกันเนี่ย นะคะ แบ่งให้เท่าๆกันสังเกตไหมว่าเส้นนี้เป็นเส้นตรงนี่ค่ะไม่งงนะก็ไปต่อนะถ้าเราทำเกล็ดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเวลาเราไปทำผ้าถุงสำเร็จเราไม่ต้องย้ายเกล็ดคือเราใช้เกล็ดข้างเลย นะคะแต่ถ้าเรามีเกล็ดเดียวสำหรับคนที่เอวหนาเราจะต้องย้ายเกล็ดข้างที่เราจะผ่าสันทบตรงเนี้ย เราจะต้องย้ายเกล็ดถ้าเราไม่ย้ายเกล็ดมันจะเถิบมาตรงสัน มันจะอยู่ในส่วนของกลางหน้าน่ะเยอะไปมันไม่อยู่ตรงหน้าขาของเราตรงนี้คือตรงหน้าขานะคะนี่ตรงนี้คือหน้าขาของเราที่เราจะทบผ้าถุงสำเร็จเนี่ยตรงหน้าขาของเรานะคะคือเราไม่ต้องย้าย ถ้าสมมุติว่าเราทำได้2เกล็ดของผ้าถุงสำเร็จนะคะอันนี้ก็ไปต่อนะเสร็จแล้วนะคะในการทำเกล็ด ตรงนี้ ค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูหลายๆรอบเพื่อนๆจะเข้าใจนะ พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของเอวปีนตรงนี้นะคะก็ตีเป็นเส้นฉากขึ้นไปเลยนะนี่ค่ะ นี่ค่ะตีตรงเป็นเส้นฉากนะคะในส่วนของด้านข้างนี่ค่ะตีตรงในส่วนของเกล็ดก็เช่นกันนี่ค่ะตีฉากขึ้นไป นี่ค่ะ ให้เขาเส้นตรงนะคะเส้นฉากนะนี่ค่ะ ในส่วนของปลายสอบนะคะถ้าไม่อยากได้สอบมากนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากสอบมากก็ตีเข้ามา2เซนครึ่งนี่คือมาตรฐานทั่วไปที่เขาใช้กันนะคะ2เซนครึ่งหรือ1นิ้วนะคะตีลงไปปลายสอบหรือเราอยากได้สอบกว่านั้นเราก็ตีเข้าไปเยอะกว่านั้นได้คือ1นิ้วครึ่ง ได้นะแล้วแต่เราให้ดูว่าการที่เราจะตีปลายสอบเยอะๆเนี่ยในกรณีที่เราต้นขาไม่ใหญ่นะต้นขาไม่ใหญ่ถ้าต้นขาใหญ่ก็อย่าไปตีปลายสอบเยอะนะคะเดี๋ยวจะฟิตหน้าขาจากเส้นสะโพกล่างนะคะวัดลงมาประมาณ4นิ้ว นะคะประมาณ4นิ้วหรือ3นิ้วครึ่งประมาณนั้นอ่ะก่อนที่เราจะตีปลายสอบหาส่วนของด้านล่างนะคะ ถ้าหน้าขาใหญ่เราก็วัดลงมาเยอะหน่อยนะ นี่ค่ะตีลงไปเลย เสร็จแล้วชิ้นหลังสันทบ ทีนี้เราจะไปลอกในส่วนของชิ้นเนี้ยอันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะสันทบนะคะตัวนี้สันทบนะเราจะไปลอกใส่ชิ้นหน้าแผ่นหน้าเต็มแผ่นนะคะตรงนี้อันนี้ไม่งงนะเพื่อนไม่งงนะการทำเกล็ดเพื่อนๆไม่งงนะถ้าเป็นวิธีการสร้าง2เกล็ดนะคะในสวดทรงของลูกค้านะคะได้อยู่ที่2เกล็ดเนี่ยเราไม่ต้องไปย้ายเกล็ดนะคะเพื่อนค่ะเราจะย้ายเกล็ดในกรณีที่เอวหนาเพื่อนๆดูที่ EP 354นะคะการย้ายเกล็ดนะการสร้างผ้าถุงเกล็ดเดียวเพราะว่าเอวใหญ่สะโพกเล็กนะคะไม่มีเนื้อที่ที่จะโค้งตรงนี้ นะตัวนี้ก็จะตัดออกแล้วก็จะลอกใส่กระดาษนะคะ อีกแผ่นหนึ่งเพื่อที่จะไปทำชิ้นหน้านะคะ นำกระดาษมาลอกเลยนะคะ จะลอกออกมาตรงแผ่นนี้ก่อนนะคะเพื่อนขาจะลอกออกมาตรงแผ่นนี้ก่อนนี่ค่ะ ลอกออกมาทุกส่วนนะคะตรงสันทบตรงนี้ต้องขีดให้ชัดๆนะคะ ขีดให้ชัดๆค่ะ ช้านิดหนึ่งนะคะดูกันเพลินๆนะคะเพื่อนขาจะได้ ไปเป็นแนวทางในการสร้างแพทเทิร์นได้นะคะ ลองเลือกดูค่ะ ดูหลายๆแบบว่าแบบไหนที่มันเข้าจริตกับเราถูกจริตกับเรานะคะเราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการดัดแปลงผ้าถุงสำเร็จในกรณีที่ผ้าเรามีน้อยนะคะ ในผ้าเรามีน้อยตัวนี้ ในส่วนของกลางหน้านะคะตรงนี้สันทบก็คือกลางหน้าขีดไว้เลยเข้มๆนะคะ อันนี้เป็นเส้นกลางหน้า นะคะ กลิ้งเส้นเอวตรงนี้คือเส้นเอวส่วนด้านบนก็คือส่วนที่ปีนของกระโปรงนะคะของผ้าถุงนะ ถ้าเราไม่ทำปีนก็ได้นะคะไปขีดใส่ขอบเลยก็ได้นะแล้วแต่เราเลือกเอากลิ้งออกไปทุกส่วนค่ะ กลิ้งออกไปทุกส่วนนะ ค่ะส่วนของสะโพกด้วยนะคะนี่ค่ะเส้นสะโพกบนนะคะ เกล็ดก็กลิ้งออกไปด้วยนะคะตรงเกล็ดตรงนี้นะคะเราตอนแรกเราไม่มีตรงเส้นกลางเราก็เสริมเส้นกลางเข้าออกมาหน่อยเข้าขึ้นมานิดนึงนะคะนี่ค่ะ ผ่าศูนย์กลางเข้าหน่อยหนึ่งนะ ชิ้นนี้ เก็บไว้ตัดชิ้นหลังนะคะเราลอกชิ้นหน้าออกมาแล้วนะ แล้วก็เติมเลยส่วนที่เรากลิ้งลงไปนี่ค่ะ หน้าท้องนะคะเส้นเอว ในส่วนของเกล็ด สองเกล็ดแบบนี้เราไม่ต้องย้ายเกล็ดนะคะ ตัวนี้เราก็ผ่าศูนย์กลางเขาขึ้นมาหน่อยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่า มันเป็นปลูกไข่ปลาแต่ก้อยมองเห็นได้ชัดนะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะลอกออกมาตรงนี้คือสันทบกระดาษ จากเกล็ดนี้ที่เราจะป้ายไปอีกฝั่งด้านซ้ายนะคะวัดจากเส้นกลางนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆดูนะจากจุดกลางหน้าตรงนี้วัดมาหาจุดนี้ว่ากี่นิ้วกี่เซนจากจุดนี้ว่ากี่นิ้วกี่เซนนะแล้วตียาวลงไปถึงด้านล่างนะคะ จากจุดนี้นะคะกี่เซนกี่นิ้ว ตีตลอดเลยตรงลงไปถึงด้านล่างค่ะคือจุดนี้ที่เราจะป้ายในส่วนของผ้าถุงสำเร็จนะคะ สองเกล็ดแบบนี้ไม่ต้องย้ายเกล็ดนะคะเพราะว่าเขาจะพอดีตรงหน้าขาเราเลยเห็นไหมคะนี่เลย นะ เราจะพับเส้นกลางหน้าตรงนี้คือกลางหน้ากลางตัวของเราชิ้นหน้านะคะ กลางหน้าพับเส้นนี้นะคะพับ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้สีแดงขีดนะเพราะว่ามันจะมีอีกเส้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงก็จะใช้สีแดงขีดคือเส้นกลางหน้านะคะมันจะได้แลดูเป็นคนละสีเวลา พับลอกออกมามือใหม่จะได้ไม่งงนะคะจะได้ไม่งงกัน นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำผ้าถุงสำเร็จนะคะ พับเส้นกลางหน้าเข้าไป กรีดกระดาษให้เรียบนะคะ นี่ค่ะ เราจะกลิ้งนะคะพอพับเส้นกลางหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะกลิ้งเส้นนี้นะคะ กลิ้งเส้นนี้ กลิ้งเลยค่ะกลิ้งที่เราขีดตรงลงไปเส้นที่เราขีดตรงลงไปนะคะกลิ้งเลยค่ะนี่ค่ะ กลิ้ง เกล็ดให้เต็มเลยก็ได้นะคะกลิ้งเกล็ดตรงนี้ให้เต็มเลย นะคะ นี่เลยกลิ้งเกล็ดนี้ออกมาด้วยนะคะ กลิ้งออกมาด้วยนี่ค่ะ กลิ้งเกล็ดเต็มออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ค่ะ กลิ้งผ่าศูนย์กลางยาวลงไปถึงชายนะคะกลิ้งให้เต็มเลยค่ะ ให้เต็มเลย นี่ค่ะ เกล็ดนี้ด้วยค่ะ นะคะกางออกมาค่ะ จะเป็นคนละเส้นกันแล้วนะคะสีแดงตรงนี้ก็คือกลางหน้านะคะกลางตัวของเรา นะคะ นี่กลางหน้านะคะ เส้นสะโพกบน ช้าๆนะคะก็จะไปช้าๆเพื่อนๆจะได้ทำเป็นกัน นะคะ ก็คือจุดนี้ ตีลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะที่ก้อยบอกว่าให้กลิ้งเส้นเกล็ดเต็มออกมาก่อนจะได้ไม่งงนะคะนี่คือ เกล็ดนี้ ที่เรากลิ้งออกมาก็คือเกล็ดนี้ นะคะ เกล็ดนี้ที่เรากลิ้งออกมาก็คือเกล็ดนี้ นะคะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆขาให้พับเส้นที่เรากลิ้งออกมาเส้นเพื่อนๆดูดีๆนะคนละเส้นนะคะคนละเส้นนะคนละเส้นค่ะตรงนี้เส้นกลางตัวกลางหน้าพับเส้นนี้ นะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้ สังเกตจากจุดนี้เส้นนี้ให้เราวัดออกมานะคะถ้าเป็นปกติผ้าถุงสำเร็จที่ไม่มีการผ่าเรามีผ้าพอถูกไหมคะที่ไม่มีการผ่าเราจะวัดจากจุดนี้เส้นนี้ที่เรากลิ้งออกมาประมาณ 5-6 นิ้วนะคะถ้าไม่มีการผ่าเนี่ยสันทบเข้าไปมันเป็นสัดส่วนของเราที่เราสร้างแพทเทิร์นขึ้นมาแล้วตรงนี้ผ้ามันน้อย วัดจากจุดที่เราเส้นร่างตรงนี้ออกมา 3-4 นิ้วนะคะ 3-4 นิ้ว เพราะว่าวัดออกมาเยอะกว่านั้นไม่ได้เพราะผ้าเราน้อยนะคะ3หรือ4นิ้วก็ได้แล้วแต่เราจากจุดนี้พอประมาณก็วัดมา4นิ้วนะคะจากเส้นนี้นะตรงนี้ก็คือเส้นกลางวัดออกมา4นิ้วค่ะ3นิ้วหรือ4นิ้วนะคะประมาณนี้ถ้าเกิน4นิ้วมันก็ไม่ได้แล้วเพราะผ้าเราน้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปผ่าเสริมด้านในเอานะนี่ค่ะ3หรือ4นิ้วขีดเส้น นะคะขีดเส้น เราพับเส้นนี้เลย เพื่อนๆดูดีๆนะตรงจุดนี้ คือเส้นกลางหน้า นะคะ ได้เส้นนี้พับกิ้งเราได้เส้นนี้ออกมาพับเส้นนี้เราได้เส้นนี้ ต่อจากจุดนี้วัดออกมา3นิ้ว3ถึง4นิ้วจากเส้นนี้วัดออกมา3ถึง4นิ้วขีดเส้นแล้วพับเส้นนี้เลย นะคะ พับเลยค่ะ ทีละขั้นตอนนะคะถ้าปกติทั่วไปผ้าถุงสำเร็จทั่วไปเราจะวัดออกมา 5-6 นิ้วนะจากจุดนี้นะคะเราก็จะได้ผ้าถุงสำเร็จแบบที่ไม่ต้องผ่าด้านในนะคะพอเราพับเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะกิ้งเส้นไหนเพื่อนๆดูนะทำเหมือนกันค่ะเหมือนเดิมที่เคยทำนะคะเพียงแต่ว่ามันแยกตรงนี้ต่างกันแค่นั้นเองนะคะ รีดกระดาษให้เรียบกดกระดาษให้ตรึงนะคะเราจะกิ้งเส้นนี้ทีนี้เราจะใช้ส่วนนี้นะคะเพื่อนๆดูดีๆนะเห็นชิ้นเล็กไหมนี่ค่ะ เดี๋ยวก้อยเถิบกระดาษมาเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นเดี๋ยวมันล้นจอนะหรือมันล้นจอ นี่ค่ะ เราจะกิ้งแผ่นนี้นี่ค่ะเส้นนี้แผ่นเล็กๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเราจะกิ้งแผ่นเล็กๆนะคะกิ้งเต็มเกล็ดเอามาไว้ก่อนจุดนี้นะคะกิ้งเต็มแผ่นไว้ก่อนนะคะ กิ้งเต็มส่วนนี้ ชายแล้วก็ส่วนนี้ นะคะกลิ้งเลย ไปเลยนะคะกลิ้งเลยค่ะ กิ้งเต็มเกล็ดไว้ก่อนนะคะผ่าศูนย์กลางเกล็ดไว้ด้วยนะ ตรงนี้จะไม่มีการย้ายเกล็ดเพราะว่าเราเป็น2เกล็ดนะมันก็จะง่ายหน่อยกิ้งจุดเส้นเอวขอบด้านบนกิ้งออกไป กิ้งตามเส้นที่เราตีปลายสอบนะคะ สะโพกบนสะโพกล่างเราก็อย่าลืมกลิ้งนะสะโพกล่างสะโพกบนเราอย่าลืมนะคะนี่ค่ะ พอกลิ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เลย กางกระดาษออกมา ในส่วนที่เรากลิ้ง เห็นไหมฮะแผ่นนี้แผ่นเล็กๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นตรงนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ชิ้นเล็กๆของผ้าถุงสำเร็จอีกฝั่งหนึ่งนะคะพอเราเปิดออกมาแล้วตลอดนะคะเพื่อนขาเห็นไหมตรงจุดนี้นี่ค่ะ ตรงที่เราจะ พับเกยเข้าไปด้านในอ่ะมันจะมีอยู่หน่อยเดียวนี่ค่ะ มันจะมีอยู่นิดเดียว เพื่อนๆเห็นเส้นที่เราวัดยื่นออกมา นี่ค่ะ 3-4 นิ้วไหมเส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะเราแค่ร่างขึ้นมาแค่นั้นเองเส้นที่เราวัดออกมายื่น จากจุดนี้ออกมา 3-4 นิ้วนะคะเราจะไม่เอาแล้วนะเส้นนี้อ่ะกากบาทออกไปเลยฉันไม่เอาแล้วนะเพราะว่าฉันได้แล้วตรงจุดนี้ เส้นหลักๆที่เราจะใช้ก็คือจุดเกล็ดนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมมันก็จะเป็นผ้าถุงสำเร็จเต็มแผ่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นกลางเกล็ด อันนี้เป็นเศษส่วนกระดาษที่เหลือนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นผ้าถุงสำเร็จเต็มแผ่น เห็นจุดป้ายไหมคะ นี่ค่ะกระดาษเขาจะน้อย เพราะผ้าเขาน้อยตรงนี้มันจะเดินไม่ค่อยได้หรอกมันจะไม่ค่อยสวยหรอกมันจะแตกนะคะตามหลักความเป็นจริงอ่ะ จะเดินไม่ค่อยสะดวกหรอกทีนี้เราก็คือการตัดต่อเสริมตรงนี้เสร็จแล้วนะการลอกตรงนี้เดี๋ยวเวลาเราไปเย็บนะเวลาเราไปเย็บเวลาเราจะพับจริงๆอ่ะเราจะเย็บเกล็ดถูกต้องไหมคะทุกเกล็ดเราจะเย็บหมดเลยเกล็ดนี้เกล็ดนี้เกล็ดนี้เราเย็บนะคะทีนี้ตรงนี้เราจะป้ายเปิดเราจะทบตรงไหนนะเราจะทบตรงไหนนี่ค่ะ เวลาเรารีดนะคะ ถูกไหมเราก็พับเกล็ดใด เข้าไปเกยเกล็ดนี้เวลาเราจะติดตะขอนะตรงส่วนด้านล่างเราจะป้ายเปิดตลอดนะคะทีนี้ในส่วนของด้านในที่เรารีดสันกระดาษแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนคะที่เรารีดสันกระดาษแล้วคือจุดนี้ตรงจุดนี้แหละที่เราจะผ่าตัดต่อในส่วนของผ้าถุงนะคะตรงนี้เราจะใช้ตัดต่อนะคะใช้ตัดต่อในส่วนของด้านบนในส่วนของด้านบน นะคะวัดลงมา10นิ้วนะคะ จากเส้นขอบอันนี้เอวปีนนะคะรวมในการรวมของเอวปีนนะคะเพื่อนคะจากริมเนี่ยลงมา10นิ้วนะคะเนี่ยคือเราจะผ่าในส่วนของด้านล่างนะในส่วนของด้านล่างเราก็กะวัดขึ้นมาเลยว่าเราสะดวกเดินชอบประมาณไหนแต่ช่วงนี้คือเราจะเย็บล็อก นี่ค่ะ เราเย็บล็อก กระโปรงเปิดมาก็ไม่โป๊นะคะเพราะว่าเราจะมีเย็บล็อกในส่วนของด้านในเอาไว้นะในส่วนของชายของกระโปรงนะคะเก็บขึ้นมาเลยค่ะครึ่งนิ้วนะคะ เก็บขึ้นมาครึ่งนิ้วแล้วตีเส้น เพื่อที่ไม่ให้ชายกระโปรงผ้าถุงสำเร็จของเราเนี่ยนะชายมันแลบนะ นะคะเพื่อนคะนี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ผ่าซะผ่าสูงผ่าลึกแค่ไหนแล้วแต่เราจะมีช่วงกลางช่องกลางตรงนี้นะยึดนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ผ้าถุงสำเร็จป้ายเปิดจะทำแบบเอวปีนก็ได้หรือไม่ทำเอวปีนก็ได้แล้วแต่เราตรงนี้จะเปิดตลอดนะคะเพื่อนค่ะเปิดตลอดนะคะนี่ค่ะเวลาเราเข้านะคะเวลาเราตัดเราเย็บนะส่วนของด้านในตรงนี้ นี่ค่ะเราจะต้องเนาติดกันก่อนนะนี่ค่ะค่อยไปเข้าขอบจะหลบเอวปีนหรือว่าทำขอบก็แล้วแต่ตรงส่วนสันทบตรงนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะต้องเนาติดกันก่อนนะคะ แล้วก็จะเปิดในส่วนของด้านล่างนี่ค่ะ นี่ค่ะผ้าถุงเปิดของส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็จะได้ผ้าถุงสำเร็จป้ายเปิด ไม่ต้องกลัวโป๊นะคะไม่ต้องกลัวโป๊คือผ่าเสริมด้านในเวลาเราเดินเราจะได้สะดวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีสร้างผ้าถุงสำเร็จป้ายเปิดเย็บล็อกด้านในแบบไม่มีซิปนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำนะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ค่ะก้อยแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ